วัคซีนโควิด สิบเก้า ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้กำลังแพร่ระบาดไปในฝั่งโดยเฉพาะยุโรปแล้วก็เริ่มมาเอเชียทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ ที่รับผลกระทบสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในขณะที่ฝั่งนาโต้นะครับกลุ่มกองกำลังนะครับก็กำลังเคลื่อนไหวก็จะเปิดสงครามอาวุธด้วยสถานการณ์ตอนนี้เพื่อทำการกดดันจีนเป็นสำคัญและใช้ฝั่งเอเชีย นะครับเป็นสมรภูมิในการต่อสู้ในรอบใหม่เพื่อดำเนินการกดดันจีนให้ถึงที่สุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศนะวันนี้ก็มานอกสถานที่ นะฮะมาอยู่คนเดียวนะฮะมาบันทึกคลิปนะเดี๋ยวไปทำการตัดต่อ นะครับมาเลยไม่ได้สวมหน้ากากนะครับเอาล่ะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ในอินเดีย ปรากฏว่าลาม นะครับโดยเฉพาะไปทั่วยุโรปแล้วนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้จับตามองให้ดีฮะในส่วนของอินเดีย ตอนนี้เละตุ้มเป๊ะเลยทีเดียว สองงานเข้าแล้วงานนี้นะครับปรากฏองค์การอนามัยโลกได้มีการเปิดเผยนะครับว่าผู้ติดเชื้อนะกลายพันธุ์ของอินเดียนะครับไปพบแล้วในหลายประเทศ องค์การอนามัยโลกนะครับมีการเปิดเผยว่ากำลังส่งตัวเสริมจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่พุ่งทะยานในอินเดียถูกพบแล้วในหลายสิบประเทศทั่วโลก หน่วยสาธารณสุขของสหประชาชาติแห่งนี้ยืนยันว่าตัวกลายพันธุ์นะครับที่พบครั้งแรกในอินเดียถูกพบ ในรหัสผสมพันธุ์ หนึ่งพันสองร้อย ตัวอย่างจากอย่างน้อย สิบเจ็ด ประเทศที่ได้อัปโหลดสู่ระบบข้อมูลแบบเปิด นะครับรหัสพันธุกรรมส่วนใหญ่ เป็นการอัปโหลดจากอินเดีย สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ องค์กรอนามัยระบุในการอัปเดตข้อมูลโรคระบาดวิทยารายสัปดาห์เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า อินเดียส่วนวิกฤตฮะผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุถึง สามจุดหก แสนคนยอดตายทะลุ สองแสน ศพเข้าไปแล้ว อินเดียยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ นิวไฮ สามจุดหก แสนคนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขณะที่จำนวนผู้ติดผู้เสียชีวิตทะลุผ่านหลัก สองแสน ท่ามกลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า การขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์เครื่องมือแพทย์ถังออกซิเจนทำให้สถานการณ์เลวร้ายไปทุกขณะ นะครับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้อินเดียมีผู้ติดเชื้อนะครับกว่า สามแสน คนต่อวันในรอบหนึ่งสัปดาห์โรงพยาบาล สถานชาปนสถานต้องรอรับทั้งคนเจ็บคนตายเพิ่มขึ้นไม่หยุดหย่อนกระตุ้นให้นานาชาติต้องหยิบยื่นการช่วยเหลือกระทรวงสาธารณสุขของอินเดียนะครับได้มีการแถลงรายชื่อใหม่บุคคลจำนวน สามแสนหกหมื่น คนสหรัฐอเมริกาก็กรวนฮะนาวีนะครับในอ่าวเปอร์เซียปรากฏว่าต้องยิงเตือนกองทัพอิหร่าน นะครับเรือลำหนึ่งของสหรัฐอเมริกายิงเตือนนะครับเรือสามลำจากกองทัพแห่งกองกำลังพิทักษ์ การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านแล่นเข้ามาเฉียดใกล้พวกเขาบริเวณเรือลาดตระเวนของอเมริกันอีกลำในอ่าวเปอร์เซีย จากการเปิดเผยของสหรัฐอเมริกาพร้อมยืนยันวอชิงตันไม่ใช่ผู้บุกรุก ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นในบางครั้งในช่วงระยะเวลา ห้า ปีแต่ค่อนข้างเบาลงในขวบปีที่ผ่านมานะครับแม้เจ้าที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าจะระบุว่าเร็วเกินไปที่จะอย่างรู้แรงจูงใจที่แท้จริงของกองกำลังอิหร่านแต่บอกว่าโดยทั่วไปแล้วลักษณะต่างๆ เช่นนี้ในอดีตมักจะดำเนินการโดยผู้บัญชาการท้องถิ่น การแต่งงานยุคโรคระบาดใหญ่ปรากฏว่าเจ้าสาวแต่งชุด พี พี อี นะครับเข้าพิธีสมรสกับเจ้าบ่าวที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ท่ามกลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างหนัก นะครับในอินเดียหนุ่มสาวคู่หนึ่งตัดสินใจเดินหน้าวิวา กำหนดเดิมโดยเจ้าสาวลงทุนสวมชุดป้องกัน อี อี พี บุกแต่งงานกับเจ้าบ่าว ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลเหตุเพราะญาติญาติกลัวพลาดวันอันเป็นมงคล นะครับงานแต่งงานทั้งหลายในอินเดียกำหนดจัดขึ้นในช่วงเวลาเกือบทั้งหมดถูกเลื่อนออกไปหรือไม่ก็ไม่มีการเชิญแขกเหรื่อนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามคู่บ่าวสาวส่วนที่ใช้มาตรการสร้างสรรค์เดินหน้าวิวาห์ของเขาก็ท่ามกลางการข้อจำกัด สกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งในอินเดียผู้หญิงต้องไปขอผู้ชายนะครับ สหรัฐอเมริกาก็อนุญาตนะครับสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วไม่ต้องสวมหน้ากากอีกต่อไป นะครับอเมริกันชนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบถ้วนแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากาก ตอนออกข้างนอกอีกต่อไปแม้มีเงื่อนไขว่าสถานการณ์หรือสถานที่ที่ผู้คนไม่แออัดจากการเปิดเผยของประธานาธิบดีโจไบเดน โจไบเดนได้มีการแถลงผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติจากบริเวณลานหญ้า ทางเหนือของทำเนียบขาวนะครับระบุว่าเป็นความคืบหน้าอย่างน่าตื่นเต้นตะลึงในโครงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และเวลานี้สามารถผ่อนปรนมาตรการการบังคับการสวมหน้ากากได้แล้วซึ่งผมเชื่อว่ามันพลาดแน่นอนสหรัฐอเมริกา ตำรวจนิวยอร์กก็ทำการรวบนะ คนกระทืบลุงคนจีนอาการสาหัสตั้งข้อหาพยายามฆ่า ตำรวจสหรัฐอเมริกาจับกุมตั้งข้อหาชาวนิวยอร์กซึ่งก่อเหตุทำร้ายลุงชาวจีนอาการสาหัส แล้วนะครับนับตั้งแต่เกิดคดีนี้ตำรวจฟันธงว่าเข้าข่ายอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังเรื่องของเชื้อชาติสายเอเชียสัปดาห์ที่แล้วตำรวจได้เปิดคลิปวิดีโอฮะณขณะที่มาเหยาผานนะครับผู้อพยพชาวจีนวัยหกสิบเอ็ดปีถูกชายเตะเข้าบริเวณด้านหน้าด้านหลังจนล้มลงจากนั้นผู้ก่อเหตุได้ทำการกระทืบศีรษะของเขาอีกหลายครั้ง จนชายชราแน่นิ่งไปโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาในย่าน อีสต์ฮาร์เลมของแมนฮัตตัน อังกฤษจัดหนักเลยนะครับส่งกองกำลังเรือบรรทุกเครื่องบินวิ่งเข้าไปในแปซิฟิกร่วมกับ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาเรือฟริเกตรัชนะครับดับอหังการของจีนจิงโจ้เทงบประมาณปรับปรุงนะครับฐานทัพทางตอนใต้ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่านะครับครั้งแรกที่กองทัพเรือซึ่งบรรทุกเครื่องบินฝูงใหญ่ของมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะพฤษภาที่จะถึงจะเดินทางร่วมกับเรือรบของสหรัฐอเมริกา เอฟ สามสิบห้า บี และเรือพิฆาตนำติดมิสไซล์นำวิถีของสหรัฐอเมริการ่วมไปกับเรือรบนะครับชั้นฟริเกตของเนเธอร์แลนด์ขณะที่ออสเตรเลียได้มีการแถลงเพิ่มงบประมาณทหารเตรียมทำการปรับปรุงฐานทัพทางเหนือพ้นทะเล และขยายแนวรบร่วมกับสหรัฐอเมริกาเป็นการเตรียมการลั่นกรองรบไปไกลๆเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนอินเดียฮะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงแรงสั่นสะเทือนในรัฐอัสสัมทางตะวันออก เฉียงเหนือของอินเดียนะครับ ชาติที่กำลังเผชิญสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก่อความเสียหายบางส่วนแก่อาคารหลายแห่งเบื้องต้นยังไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิต สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกานะครับหรือสำรวจแผ่นดินไหวรายงานว่าเวลา สองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที จี เอ็ม ที ตรงกับเวลาไทย เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที เกิดความรุนแรง หกจุดศูนย์ มีศูนย์กลางทาง ใกล้กับเมืองดินจิลาจานะครับห่างจากกูวาฮาติทางเมืองเอกของอัสสัมไปทางเหนือราวหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตร หนุ่มแดนอิเหนา นะครับตั้งชื่อลูกชายว่า นะครับสำนักงานสื่อสารข้อมูลสถิติ ยันเมียไม่ว่าอะไรเออแปลกดีเหมือนกันนะครับชาวอินโดนีเซียฮะตั้งชื่อบุตรชายของตัวเองที่กำเนิดนะครับหรือสำนักงานสื่อสารข้อมูลสถิติซึ่งเป็นชื่อสถานที่ทำงานของตนเองเพื่อบ่งชี้ว่าเขามีความรักในองค์กรขนาดไหน หนังสือพิมพ์คมพัสนะครับของอินโดนีเซียรายงานว่าสลาเมียโคยะวายูดีวัย สามสิบแปด ปี นะครับอาศัยอยู่ในเขตแบรเบรสนะครับในจังหวัดชวากลางได้ทำข้อตกลงกับภรรยา นะครับซึ่งตั้งชื่อบุตรของตัวเองว่าหากลูกเกิดมาเป็นเด็กชายเขาจะขอตั้งชื่อเองแล้วก็เขาชื่อตั้งชื่อลูกของตัวเองว่าเป็นสำนักงานที่ทำงาน ซึ่งใช้ชื่อว่าสำนักงานสื่อสารข้อมูลสถิติของอินโดนีเซีย ทายาทของซัมซุงยอมที่จะจ่ายเงินกว่า สามแสนล้านบาท นะครับเตรียมงัดของสะสมล้ำค่ามาทำการบริจาค ทายาทบริษัทในเครือซัมซุงกรุ๊ปออกมาประกาศแผนจ่ายภาษีมรดกกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สามแสนล้านบาท นะครับและเตรียมจะบริจาคของสะสมที่เป็นงานศิลปะล้ำค่าอีกหลายชิ้น อาจจะถือได้ว่าเป็นการเสียภาษีมรดกที่แพงที่สุดของโลก นะครับลีคุนฮีอดีตประธาน อของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดของเกาหลีใต้เสียชีวิตลงตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับขณะที่มีอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี เขาได้ทิ้งมรดกไว้จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไว้ให้แก่ภรรยาและบุตรทั้งสามซึ่งเป็นทายาทนะครับซึ่งสุดท้ายก็ต้องมีการเสียภาษีอย่างมหาศาล ในเชิงงานวิเคราะห์เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอินเดียอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้มันกำลังลาม โดยเฉพาะในฝั่งสหภาพยุโรปในเอเชียหนีไม่พ้นนะฮะก็ต้องไปเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนะ ในสิงคโปร์นะครับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็กำลังขยายตัวกว้างขึ้นนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ของอินเดีย ตอนนี้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กำลังขยายตัวกว้างอย่าง ต่อเนื่องและมียังไม่มีแนวโน้มที่จะหยุดลง นะครับแล้วก็ในเรื่องของ กำลังที่มีการเคลื่อนทางเอเชียแปซิฟิกนั้นตอนนี้นะครับกลุ่มนาโต้นะครับที่ต่อต้านจีนก็มีการเคลื่อนไหวอย่างเต็มสูบ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมาว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เตรียมรับมือนะฮะภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับอีกระลอกหนึ่งจะมา วันนี้คงเห็นชัดนะครับว่าในอินเดียเกิดแผ่นดินไหว หก เมกะจูดมีความเสียหายเกิดขึ้น การตายที่พุ่งสูงขึ้นหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้น ปกติในอินเดียรายวันก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่ารายคราวนี้พุ่งสูงขึ้นกว่า สามพันสองร้อย ราย นะครับขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จาก สามแสน รายต่อวันพุ่งทะลุเป็น สาม จุดหก แสนรายต่อวัน นะครับซึ่งแน่นอนฮะในอินเดียหลังจากนี้จะต้องเผชิญกับเรื่องของภัยการเมืองภัยการเมืองในอินเดียกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก นะครับจนต้องมีการร้องขอให้ Twitter ทำการปิด นะครับบล็อกแล้วก็ลบ account ที่โจมตีรัฐบาลของนเรนทราโมดี โดยภาพรวม วัคซีนโควิด สิบเก้า ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้กำลังแพร่ระบาดไปในฝั่งโดยเฉพาะยุโรปแล้วก็เริ่มมาเอเชียทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ ที่รับผลกระทบสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในขณะที่ฝั่งนาโต้นะครับกลุ่มกองกำลังนะครับก็กำลังเคลื่อนไหวก็จะเปิดสงครามอาวุธด้วยสถานการณ์ตอนนี้เพื่อทำการกดดันจีนเป็นสำคัญและใช้ฝั่งเอเชีย นะครับเป็นสมรภูมิในการต่อสู้ในรอบใหม่เพื่อดำเนินการกดดันจีนให้ถึงที่สุด สถานการณ์แบบนี้มีโอกาสที่จะเกิดการปะทะกันสูงนะครับแต่สงครามที่กำลังระบาดอย่างหนักเรียกว่าสงครามไวรัสที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องเพราะมหาอำนาจไฟกันไม่ยอมกันและเร่งปฏิกิริยาที่จะมีการขายวัคซีนนะครับตอนนี้ก็แข่งขันกันทั้งอังกฤษสหรัฐอเมริการัสเซีย และก็จีน นะครับที่ต้องการจะขายวัคซีนให้ได้มากที่สุดและล่าสุดจะมีการขายวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วย จากเดิมเป็นฉีดคราวนี้จะกลายเป็นเม็ด นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กลัวค่ะ เราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะมันจะต้องมีการ มีเสี่ยงอยู่แล้วด้วยหน้าที่ของเราที่เราจะต้องรักษาคนไข้ เราก็ต้องป้องกันตัวเองค่ะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
เหนื่อยล้า หวั่นไหว
ถามว่ากังวลไหมก็กังวลแต่ว่ามันเป็นหน้าที่อะค่ะต้องทำ
ทุ่มเทสุดหัวใจสายตัวแทบขาด ตรงหน้า มีโรคร้าย จะเสี่ยงยังไงแต่คนเจ็บไข้ต้องหายดี เวลาเลิกงานที่ไรกลับบ้านด้วยใจอ่อนล้า อยากมีใครซับน้ำตาได้ไหม เจอหน้าครอบครัวตัวเองแต่กอดกันไม่ได้
หลายครั้งที่เราไม่มีโอกาสได้กลับไปดูแลพ่อแม่เราเลย เลยทำให้มีความรู้สึกว่า อืม
แต่อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี
ใกล้กับผู้ป่วยโควิดก็ต้องห่างจากครอบครัวค่ะไม่ไม่สุงสิงไม่ทานข้าวด้วยค่ะ
กราบขอบพระคุณ อยากให้รู้ว่าฉันรู้ให้เธอรู้ฉันซาบซึ้ง ก็เธอนั้นเป็นที่พึ่งที่ฉันต้องฝากชีวิตไว้ อยากให้รู้ว่าฉันเห็น ที่เธอทำเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เธอเสียสละแค่ไหนฉันรู้ดี ในนามคนไทยคนนี้ กราบขอบพระคุณ